สวัสดีครับ อ่าพบกันอีกเช่นเคยครับไลฟ์สไตล์นายอ้วนวันนี้มา ให้อาหารปลาคาร์ฟหน้าร้านกันครับผม แต่ที่ออกหน้าออกตาไม่ใช่ปลาคาร์ฟแล้วล่ะผมว่า น่าจะเป็นเจ้าขนุน โอ้โหรอกินอาหารนี่ครับอาหาร อาหารธรรมดาบ้านๆครับ ดู มีปลาอะไรบ้างเอ่ยวันนี้นี่ปลาหมอครับ อันนี้ปลาหมอนะครับปลาหมอกำฟ้า ก็มีนี่ครับปลาคาร์ฟ ดูสิ เขาไม่ค่อยสนใจคนเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> แต่ถ้าเห็นแล้วก็มาเชียวเลยหนู นี่ครับอาหารจ้องจะกินอย่างเดียวเลย มาเด็กๆกินกัน ครับ ปลาฉลามมีฉลามมีหนึ่งตัวครับนู่นนะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ฉลามหรอกครับ <laughs> ใครรู้ว่าปลาอะไร โอ้ยกัดสายโอ้โห เออ ดูครับดู นั่นนั่น อ้าวกัดสายสมอนทอกอืม อ่ะกินกินกินมา กินเลยครับ นี่ครับโอ้โห วันว่างๆเล่นกับเขาบ่อยๆครับปลาคาร์ฟแต่เขาก็ มาเล่นกับเราเองให้อาหารแบบใกล้ใกล้ชิดเลยแบบใกล้ชิด อืม เห็นไหมเอ่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่นะครับ บ่อปลาคาร์ฟหน้าร้าน อ่าครับผมก็มีแค่นี้นะครับให้อาหารวันนี้ มาให้อาหารครับ ทำระบบบ่อดีนะครับระบบบ่อ ดี ระบบกรองดีนะครับ ทุกอย่างก็จะหมดปัญหาน้ำก็จะใสติ้งอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับแค่นี้นะครับผม